ถ้าพูดถึงสนามเหย้าที่ทีมเยือนต้องรองรับแรงกดดันอันสุดยอดจากกองเชียร์เจ้าถิ่น สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา หลังเหย้าของสโมสร nakhonratchasima มาสด้า FC ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดสนามติดอันดับท็อป 10 ที่มียอดผู้เข้าชมเฉลี่ยต่อนัดเกินหมื่นคน ด้วยความจุเต็มสนาม 25,000 ที่นั่ง และยังสามารถขยายเพิ่มเป็น 45,000 ที่นั่งได้ในอนาคต ซึ่งปัจจุบันใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของประเทศ รวมทั้งกองเชียร์ที่มาจากทุกสารทิศของแดนอีสาน Inside the Pitch วันนี้เราไปฟังความเป็นมาและวัฒนธรรมการเชียร์ของฝูงแมวปีศาจกันครับ
สวัสดีครับ พวกเราฝูงแมวปีศาจเอนโซ ที่มาก็มาจากจุดเล็กๆ จุดหนึ่งนะครับ เริ่มมาตั้งแต่ไอ้คนเชียร์คนแรกกลุ่มน้องกบแต่นี่มันก็จะขยาย พอเริ่มจากดิวิชั่น2เริ่มมาปุ๊บดิวิชั่น1มันก็เริ่มแตกแขนงมาเรื่อยๆ เริ่มเพิ่มมวลชน เหมือนจากเพลงที่เราพูดว่าจาก10เป็น100จาก100เป็นพันจากพันตอนนี้มาเป็นหมื่นต่อไปจากหมื่นเราจะเป็น น่าถูกต้องครับ คือพวกเรามาด้วยใจกันทุกคนไม่เฉพาะ korat นะครับ บางทีคนที่มาเป็นเขย korat ต่างจังหวัดด้วย แต่เขาก็มีหัวใจเพราะ ใช่ชาวต่างชาติเราก็มี
แมวเมืองชน
แมวเมืองชนแมวเมืองกูลแมวเมืองนนท์โอ้เยอะครับ แต่ที่พวกเรามี จากกลุ่มต่างๆ เวลาประสานงานกันเลยมันไม่ต้องนัดหมายกัน
มันอยู่ด้วยใจ
ใช่มันมาด้วยหัวใจกันมันมา เวลาเรามองตารู้ตรงนี้เชียร์ตรงนี้ขึ้นเพลงนี้บางคนรับ แต่เราจะมีเปิดหัวคือเพลงมาร์ชเราเพลงswatcat ใช่ไหมครับไหนลอง sample หน่อยครับ โอ้ nakhonratchasima FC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  ครับนี่เป็นเพลงเริ่มต้น เวลาเรารวมตัวกัน พอถึงเวลาเราก็ต่างคนต่างเชียร์แต่มันจะมีเพลงจุดแล้วเราก็จะเล่น wave เพื่อรวมพลังกันเป็นหนึ่งถึงเรามีจุดต่างๆมาจากกลุ่มต่างๆแต่ในหัวใจเราก็คือเพื่อ
swatcat
อ๋ออย่างแรกเนาะพี่เนาะเราคือวัฒนธรรมการเชียร์ใช่ไหม เราไม่มีการขว้างไม่มีการอะไรเนาะ เราเล่นในเกมเนาะ
Fair play fair play
Fair play ใช่ใช่น้อง
แฟร์เชียร์ครับ
แล้วนอกเกมเราก็คือพี่น้องกัน
ใช่ครับผมคนไทยใช่ครับผม
ใช่ครับคือนี่จุดหลักเราภูมิใจนะครับ เราจะเป็นเหมือนต้อนรับแขกมาเยือนที่อบอุ่นเนาะแต่ในเกมเราจะโหจะฮาบ้างแต่เพื่อความสนุกสนานเพื่อสีสันในการเชียร์แต่นอกเกมเราคือพี่น้องชาวไทยกันฉายาเราคือนรกทีมเยือน แต่เรานรกในเกมนะครับนอกนรกเราคือสวรรค์ทีมเยือนครับพี่น้อง เรามีน้ำใจให้ทุกทีมนะครับ ก็อยากให้พี่น้องไอ้กองเชียร์ต่างๆสโมสรต่างๆเอา nakhonratchasima เป็นแบบอย่างครับไม่ว่าทุกๆด้านไม่ว่าด้านปริมาณคุณภาพแล้วต่อไปเราจะพัฒนาเป็นบอลไทยไปบอลโลก We are singing, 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 we are singing เจ้ารถทางสีส้มสู่เจ้าแมวพิฆาต nakhonratchasima เอฟซี จากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันมาเชียร์ด้วยกันในวันนี้ เอ้าแพ้ชนะชนะเกมกีฬาศรัทธาศรัทธาศรัทธาไม่เคยจางหายเอ้าได้เต็มที่เราก็เชียร์ขาดใจ ไปไหมไปไหมไปไหม
เสียงเชียร์อันกระหึ่มจากฝูงแมวปีศาจswatcat ถ้าแมตช์ไหนได้เห็นเข้ามาชมเต็มสนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ก็จะส่งผลทำให้ทีมที่ได้มาเยือนลงเล่นด้วยความยากลำบากกับเสียงเชียร์อย่างนี้แน่นอนครับ